ถึงไต้หวันแล้วตัวเองกำลังนั่งรถเข้าไปในโรงแรม เห็นตึกไทเป101ข้างหลังไหมเล็กๆแหลมๆตรงนั้นน่ะ วันนี้วันที่3จะมาคิวร้านน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ดูคิวสิเพื่อน แล้วก็อ้อมตึกไปนะ แล้วก็จะต้องเข้าไปข้างในแล้วขึ้นไปชั้น2อีก ไม่เอาแล้วหมดความอดทน ไม่กินแล้ว ต้องกลับมาหาทาสผู้ซื่อสัตย์ของเราคือ Starbucks วันนี้เช้าวันที่4มาดูซิว่าคิวปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้จะยาวไหม ปรากฏว่า ยังไม่มีใครมา หรือว่าร้านยังไม่เปิดนะ ไปดูซิ ทุกทีคิวยาวเลยตรงนี้มาอีก นี่นะเราจะ เลี้ยวขวารอบตึกแล้วนะ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงไม่มีคิวอ่ะ เดี๋ยวดูซิว่า ร้านมันเปิดกี่โมง เอ๊ะหรือร้านมันหยุดอ่ะวันนี้ อ๋อปิดเหรอ นี่วันจันทร์ เปิดหรือยัง โอ้ยยังไม่เปิด มันไม่เปิดเหรอ กดว่าวันนี้ปิดนะคะร้านปาท่องโก๋ อดกินแล้ว <laughs>